ครับเพื่อนๆUdyLure อย่างที่ผมเคยไลฟ์สดใน Facebook ผมคือวิธีหรือเทคนิคการตี ตีจรตีปลาจรตีปลาป่าแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็ไม้หนึ่งไม้สอง พอดีพระอาทิตย์มันอยู่ด้านนี้ของเราแล้วก็สนม มันก็ลอยแบบเนี้ยเลยจำเป็นที่ต้องไหลตามลมนะครับ เพิ่มเขาจะพายมาให้ไหลไปตามลมส่วนไม้หนึ่ง ต้อเขาจะตีเฉียงไปด้านหน้า ส่วนผมก็จะตีเลาะ มันจะมีระยะ ตีนั่นหมายความว่า สมมติถ้าเราไปตามเขื่อนตามอ่างน้ำที่ พลเรืออาจจะไม่เป็น เราจะบอกอย่างนี้เขาได้เทคนิค แล้วก็จะตีก็พวกผมก็จะตีเหมือนสลับฟันปลา ไม้หนึ่งอ่ะต้อลากมาผมตีไปอะไรอย่างเงี้ย คือให้มีตำแหน่งมีจังหวะซึ่งกันและกันแล้วก็เหยื่อส่วนใหญ่ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ย ก็เป็นเหยื่อใบพัด ตัวนี้เป็นแฟตบอย แฟตบอยจะมีตอนนี้เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับจะเป็นเบ็ดคู่ ไม้สองตีเก็บไปเรื่อยครับ ไม้หนึ่งเขาจะตีเขาจะเช็ค ลายสวยๆไว้ ไม้หนึ่งค่อนข้างตีไกลหน่อยครับเหนื่อย ไม้สองก็ระยะ10 กว่าเมตรไม่เป็นไร ลักษณะหมายตรงนี้นะครับ ทางภาคอีสานเรียกสนม
โอ้โหมาเริ่มเลย
เฮ้ยต้อดอนไหม
โอ้ไม่โดนซ้ำ
โอ้ยหลุด
โอ้โหมันเริ่มเลย ไอ้ห่านี่
กัดต้อแล้วครับเมื่อกี้ โดนไหม
มันเริ่มเลยอะ
ตีไกลวัดไม่ถึงวัดไม่ทะลุ เหรอ อ๋อโอเคโอเค เป็นสนมลอยน้ำนะครับ เฮ้ย
ลงมาแล้ว
รับ
โดนแล้วไม่เอาแล้ว มันโดนแล้ว
โดนละ ตรงนี้เป็นสนมนะครับก็คือ แพวัชพืชลอยน้ำซึ่งปลาก็จะอยู่ข้างในนี่แหละ คือเขาออกมาจีบแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปข้างในซะเป็นส่วนใหญ่ ซ้ายเป็นป่าสาหร่าย
หมุนอยู่กันหมุนมั่ว กินพี่โอ๊ตนู่นนู่นเห็นไหมขึ้นออกมาแล้ว นั่นนะสวยแน่3 เมตร
เทคนิค ตีปลาป่าหรือปลาจรแบบนี้นะครับ ก็คือพอเราตีตกเนี่ยเหยื่อใกล้จะตกน้ำก็จะเลียสปูนแล้วก็ กรอมาแล้วพอกรอมาได้ระยะหนึ่งก็จะมองหาจุดอื่นหนึ่งมองหาปลาจีบ หรือมองหาหมายต่อไปที่จะตี ไม่ต้องมองตลอดก็ได้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดอย่างสไตล์ใบพัดเนี่ยถ้าปลาชาร์จก็กระชากมือแน่นอนครับ
สวย
โอ้ยตีไกลแล้วเหนื่อย ขโมยปลาต้อนหน่อยนะ
อื้อหือ
เดี๋ยวมันขึ้น คนมันเข่า
ตาย
เฮ้ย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 ฝั่งนู้น โอ้ยโอ้ย แม่งเห็นกลิ่นพอดีเลยอ่ะโดยโดดใส่ต้าด้วย
<laughs> แว้นเลยนี่หว่า แว้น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 เด็กแว้น
แม่งดุเว้ยเฮ้ย
ไปต่อไปต่อ
โอ้
อืม
ย ขอขโมยปลาไม้หนึ่งครับตามมาแล้ว โอ้
โอ้
ยเยี่ยมยอด ยอดมากต้าโอ้
โห
ย โอ้สปีดเดอร์แม่งเต็มไวว่ะไหนน้ำละน้ำขึ้นมา
เด็กมันดุเด็กมันดุ
น้ำขึ้นเรือเอ้
โอ้ย
ยปลาเฮ้ยเดี๋ยวข้าได้ปลา2 โลมันดำบ้าวันนี้ต้อชูชิวบ้า บ้าไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวขอ เอา ไหนต้อชิวๆเมื่อกี้น่าจะเห็นช็อตสวยมากเลยโอ้โห สมแล้วครับสำหรับตอนนี้ มือดาวรุ่งครับ โอ้
สปีดเดอร์ สปีดเดอร์
กับแฟตบอยนะครับ
แฟตบอย